โหลดอีกแล้วแต่ไม่นานอืมอ้าว เฮ้ยเฮ้ยจะมาล้อเลียนเถียงกันนะช่วงบนท้องฟ้าแห่งหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีอะไรแดง เฮ้ย ชืบสบายฮะเดี๋ยวตูม เฮ้ยตายซะ เดี๋ยวนะ วิ่นี่ไงเนาะปัง ฮ่าฮ่าไม่ได้แอมหรอกนี่ไงป้องกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงดีกลัว เฮ้ยกระสุนหายไปไหน ฉันเองเออ เออ เอออืม อืมอืมอืม เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยอืมเดี๋ยวเดินหน้าจืบจืบ กระโดดเลยชืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้บักอะไรเย้ชนะแล้วจุดพลุแล้วชืบชืบปังปังปังฮะ เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับเลย ฮะอะไรอ่ะนี่มันที่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่าข้ามาแล้ว อือหือ เย้ข้ามาแล้วเปิดประตูมิติวิบเย้ ขอแอบส่องหน่อยครับพี่ บ้านอีกหลัง เฮ้ยสวัสดีเพื่อน อืมแผนใช้ได้
จื๊บขอส่องหน่อย
พกพวกมาหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า